ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานกับครูชลิตนะครับ ก็พูดไม่เบื่อครับจริงๆถ้านักเรียนสังเกตนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตในวิดีโอนี้จริงๆอ่ะวิดีโอเนี่ยอัดต่อกันต่อกันเลยนะครับ คือถ้านักเรียนสังเกตในโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับมันจะมีเวลา นะครับมีเวลาบอกด้วยนะครับคือครูอัดวิดีโอต่อกันแต่ครูค่อยๆเอาลงนะครับไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเอาลงไหมนะครับ แต่ก็จะพยายามนะครับพยายามเอาลงถ้าแบบ การสอนออนไลน์ต้องใช้เรื่อยๆนะครับสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นครูจะตัดเลยครูตัดจบเลยนะครับเพราะครูค่อนข้างรำคาญเสียงตัวเองเหมือนกันนะครับ อ่าวิดีโอนี้ครูจะพยายามรวบให้มันเป็นวิดีโอสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับอ่ามาดูนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลานะครับก็มาจัดเรียงอักษรคำว่า honesty ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ honesty นะครับ มีอักษรคำนี้มีอักษรกี่ตัวครับ มีอักษรทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับเอามาเรียงโดยไม่สนใจความหมายแต่ต้องการให้ S T อยู่ติดกันครับมีวิธีการจัดเรียงยังไงคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยข้อยี่สิบสี่นะครับ จำได้ไหมครับที่เราเรียงผู้ชายผู้หญิงนะครับ ซึ่งผู้ชายผู้หญิงจะต้องอยู่ติดกันใช่ไหมครับในนี้เหมือนกันนะครับต้องการให้ S กับ T อยู่ติดกันจับมันมามัดติดกันไว้ครับ มัดติดกันสามารถจัดเรียง ได้ทั้งหมดกี่วิธีอ่ามาดูครับแบ่งออกข้อนี้แบ่งการทำงานเป็นสองขั้นตอน จากการจัดเรียงปกติเนี่ย honesty เนี่ยมีเจ็ดตัวใช่ไหมครับถ้าเราจัดเรียงปกติมันควรจะได้เจ็ดแฟกใช่ไหม แต่เราเอา S กับ T มามัดติดกันครับ พอ S กับ T มัดติดกันแล้วปุ๊บไอ้นี่ให้มองว่ามันคือตัวเดียวกัน จากนั้นไปไหนมันจะไปด้วยกันตลอดคือ มันจะต้องอยู่ติดกันแบบนี้จากนั้นเราเอาอักษรที่เหลือไปเรียงนะครับอักษรทั้งหมดไปเรียง คือยังไงคือจะมีอักษรตัวแรกคือ H หนึ่งคือ H สองคือ O สาม N สี่ E ห้า Y แล้วก็หกคือ S T ตัวที่หกคือ S T คือไปไหนมันจะต้องไปด้วยกันพอมัดไปแล้วมันจะเหลือหกตัวอักษรที่เราจะเรียงสับเปลี่ยนดังนั้นมีหกตัวเอาไปเรียงทั้งหกตัวครับก็เป็นหกแฟกวิธีอันนี้คือในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนการจัดเรียงปกติเลยแต่เราต้องการให้ S กับ T อยู่ด้วยกันนะครับ แต่คำว่า S กับ T อยู่ด้วยกัน มันไม่ได้เป็นแค่ S กับ T นี่สิ S กับ T อยู่ด้วยกัน S T ถือว่า S T อยู่ติดกันใช่ไหมครับ แล้วถ้า T S ล่ะ T S ก็ถือว่า S กับ T อยู่ติดกันใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีการที่สองขั้นตอนที่สองคือ เราเอา S T เนี่ยอักษรสองตัว มันเรียงสับเปลี่ยนมันสลับตำแหน่งกันได้นะครับ มันไปไหนไปด้วยกัน แต่มันสามารถสลับตำแหน่งกันได้เป็น T S ก็ได้นะครับ ก็เป็น P สอง สอง ก็คือสองแฟกวิธีนะครับ ก็เอาหลักการคูณเข้ามาใช้ครับ เป็น P หก หก คูณ P สอง สอง สองแฟกคูณหกแฟกนะครับหกแฟกเคยทำมาแล้วหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกได้เจ็ดร้อยยี่สิบวิธีสองแฟกคือสองนะครับ ก็หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบวิธีนะครับ เมื่อนักเรียนได้ข้อนี้ครูถามครับ ข้อยี่สิบหกทำยังไงครับยี่สิบหกได้คำตอบไหม นี่ครูคิดว่าหลายๆคนจะต้องถามแน่นอน เพราะว่าแล้ว วิธีการที่จะให้มันไม่อยู่ติดกันทำยังไง ถ้าวิธีการที่มันอยู่ติดกันคือเอามันมัด แล้วจะทำยังไงอะหาวิธีการที่มันไม่อยู่ติดกัน เอามันไม่มัดเหรอ ไม่ใช่ครับ วิธีการที่จะไม่ให้ S กับ T อยู่ติดกันนะครับ นี่ไม่ให้อยู่ติดกันทำยังไง วิธีการนั้นก็คือ หาวิธีการจัดเรียงทั้งหมดคำว่า honesty มีอักษรเจ็ดตัว เรียงได้ทั้งหมด พี เจ็ด เจ็ด เอามาเรียง อันนี้คือการเรียงปกติใช่ไหมครับ ไม่ต้องให้ S กับ T อยู่ติดกันละ เอาเจ็ดตัวอักษรเจ็ดตัวมาเรียงเป็นเจ็ดแฟกนะครับ อันนี้คือไม่ใช่วิธีที่ อันนี้จะมีทั้งวิธีที่ S กับ T อยู่ติดกัน แล้วก็ S กับ T ไม่อยู่ติดกันใช่ไหมครับเจ็ดแฟกวิธีเนี่ยนะครับ คือจำนวนวิธีทั้งหมด ดังนั้นถ้าจำนวนวิธีทั้งหมดคือเจ็ดแฟกเราอยากหาจำนวนวิธีที่คำว่า honesty เนี่ยจะมี S และ T ไม่อยู่ติดกันทำยังไง เอาจำนวนวิธีทั้งหมดการจัดเรียงทั้งหมดของคำนี้ลบด้วยจำนวนวิธีของ S กับ T อยู่ติดกัน ซึ่งเราหามาแล้วในข้อที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ตัวอย่างที่ยี่สิบห้าหามาแล้ว ก็เจ็ดแฟกส่วน R เจ็ดแฟกลบกับเมื่อกี้หาได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วิธี อ่า ก็ทำออกมาครับ ห้าพันสี่สิบ ลบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วิธี ก็ สามพันหกร้อย วิธีนะครับ โอเคนะครับ นักเรียน ยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ หัวข้อสุดท้ายในการ เรียงสับเปลี่ยนนะครับก่อนจะไปขึ้นการจัดหมู่คือ หากสิ่งของนั้นไม่แตกต่างกันทั้งหมดโอ้แต่ก่อนเราเรียงสิ่งของที่มันแตกต่างกันใช่ไหมครับมีคนก็ A B C D แต่ละคนก็ต่างกันนะครับแต่ คำว่าอักษร การเรียงสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดหมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามันยังมันยังแตกต่างกันอยู่นะ แต่มันแตกต่างกันไม่ทั้งหมดคือเข้าใจไหมว่าอาจจะมี อ่าสมมุติ มี อ่าดินสอ มีดินสอสิบด้าม นะครับอาจจะมีดินสอสีแดงห้า ดินสอสีน้ำเงินสอง ดินสอสีดำสามลักษณะเนี้ยนะครับก็คือมันยังแตกต่างกันอยู่มีสีแดงสีน้ำเงินสีดำแต่มันไม่แตกต่างกันทั้งหมดเพราะว่ามีสีแดงไปห้าอัน ไม่ไม่แตกต่างห้าอันเนี้ยสีดำสามอันไม่แตกต่างสีน้ำเงินสองอัน อันเนี้ยสองอันเนี้ยก็ไม่แตกต่างกันนะครับดังนั้นจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนใช้สูตรนี้ครับ n fact n fact คือจำนวนทั้งหมดนะครับ n หนึ่ง fact คืออะไรคือจำนวนของสิ่งของชนิดที่หนึ่ง n สอง จำนวนสิ่งของชนิดที่สอง n สาม n สี่ n ห้า ไปจนถึง n k นะครับแล้วแต่ว่ามันมีจำนวนสิ่งของทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับที่ ที่มันไม่แตกต่างกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราครูพูดอาจจะงงนะครับมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ อย่างนี้ครับ มีอักษรนะครับจะเรียงอักษร E E E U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  P P โดยไม่สนใจความหมายครับ สังเกต มันมีตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอักษรทั้งหมดเก้าตัวใช่ไหมครับเก้าตัวแตกต่างกันไหม ใครบอกไม่แตกต่าง แตกต่างนะครับ มี E มี U มี P แตกต่างกัน แต่แตกต่างกันไม่ทั้งหมดเพราะมี E เหมือนกันสามตัว U เหมือนกันสี่ตัว P เหมือนกันสองตัวดังนั้นต้องเข้าสู่ลักษณะนี้คือหากต้องการเรียงสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับก็ได้เป็นตัวนี้เลยครับ P N N อ่ะไม่ใช่ N fact ส่วนด้วย N หนึ่ง fact คูณ N สอง fact คูณ N สาม fact เก้า fact ส่วนด้วย สาม fact คูณสี่ fact คูณสอง fact นะครับ เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ นะครับ fact เพราะว่าครูต้องการให้มาตัดกับสี่ fact ตัวนี้เห็นไหมสี่ fact เหมือนกันตัดกันได้นะครับสาม fact ครูแยกมาเป็นสามคูณสองคูณหนึ่ง สาม สอง หกตัดหกฉับ สองตัดแปดเหลือสี่ก็จะเหลือเก้า สี่ เจ็ดแล้วก็ห้านะครับ เก้า สี่ เจ็ด ห้าคูณกัน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วิธีนะครับ ในระหว่างนี้ครับ ในระหว่างรอ ครูให้พวกเราลองคิดดีครับตัวอย่างที่ สิบ ยี่สิบแปดครับตัวอย่างที่ยี่สิบแปด ต้องใช้สูตรนี้แหละถูกต้องไหมดังนั้น n คือจำนวนทั้งหมด มีอักษร ในที่นี้ n เป็นเท่าไหร่ครับ อ่าทีนี้ n หนึ่ง สมมุติเราแบ่งเป็นสามกลุ่มใช่ไหมครับที่มันซ้ำกัน n หนึ่ง คือตัวอักษร e ดังนั้น n หนึ่ง ต้องเป็น สาม n สอง เป็นของ f n สอง ต้องเป็น สี่ n สาม เป็น ห้า อ่าลองคำนวณดูสิครับข้อนี้ ปล่อยเวลาให้พวกเราลองคิดคำนวณในตัวอย่างที่ยี่สิบแปด อ่า เดี๋ยวครูจะเปิดเฉลยนะครับ อ่าติ๊กตอกติ๊กตอก อ้าว ในระหว่างนี้ครูร้องเพลงดีไหมครับร้องร้องเพลงรอพวกเรา ให้พวกเราคิด เอาสักหนึ่งผลงานเพลง คิดสิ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  คิดสินักเรียน คิดสิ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  คิด ออกยัง ถ้าคิดออกแล้วครับเฉลยเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาครับ ข้อนี้ครับ สิบสองใช่ไหมครับ n คือสิบสอง n หนึ่ง สาม n สอง สี่ แฟก n สาม ห้า แฟกก็แยกออกมา สิบสอง สิบ เอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า อ้าวใครที่ยังไม่คิด มาดูสิครับว่าวิธีคิดของ ครูที่ครูคิดออกมาสามแฟกครูแยกมาสาม คูณสองคูณหนึ่ง สี่แฟกสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง ห้าแฟกครูไม่แยกอันแรกเอาอะไรตัดกันครับ ห้าแฟกตัดกันหายครับ อันที่สองอะไรหายไปอีกนอกจากห้าแฟก หกใช่ไหมหกหายไปเพราะ สาม สอง หก ใช่ไหมครับ ตัดออกไป อะไรหายครับ สิบสอง สิบสอง หายจาก สี่ สาม สิบสอง ก็เหลือ สิบเอ็ด สิบ เก้า สี่ตัวนี้มาจาก สอง ตัด แปด เหลือ สี่ นะครับ ก็ เจ็ด คูณกันเป็น สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วิธีนะครับ โอเคครับ สำหรับในเนื้อหาการเรียงสับเปลี่ยนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ